การทำเลสิกก็คือการผ่าตัดแก้ไขรักษาสายตานะคะ โดยทำที่กระจกตา วิธีแรกก็คือ พี อาร์ เค เราจะขูดผิวกระจกตา แล้วก็ยิงเลเซอร์ลงไปตรงๆ สามารถรักษาสายตาสั้น สายตายาว สายตาเอียง หรือสายตายาวตามอายุได้ ส่วนอันที่สองก็คือเลสิกมีอยู่สองแบบใหญ่ๆ ก็คือแบบแรกก็คือตัวเลสิกธรรมดา ก็คือเลสิกที่ใช้ใบมีดนะคะ เราจะใช้ใบมีดขนาดเล็ก ตัดกระจกตาเพื่อเปิด แล้วก็จะใช้เลเซอร์ ซึ่งเรียกว่า excimer laser เนี่ยเป็นการปรับแต่งความโค้ง แต่ว่าปัจจุบันก็มีการพัฒนาเพิ่มมากขึ้น โดยการที่เรามีการไม่ใช้มีดแล้ว เราใช้เลเซอร์ ซึ่งเรียกว่า femtosecond laser เนี่ยมาทำหน้าที่ในการเปิดฝากระจกตา ซึ่งก็ปลอดภัยแม่นยำ แล้วก็เปิดฝากระจกตาได้บางขึ้นกว่าเดิมมาก ซึ่งสามารถรักษาสายตาสั้น สายตายาว สายตาเอียง แล้วก็สายตายาวตามอายุได้ อันที่สามนะคะก็คือตัว ReLEx SMILE เป็นการผ่าตัดที่ใช้เลเซอร์ ซึ่งเรียกว่า femtosecond laser เพียงเครื่องเดียว โดยที่ไม่ต้องมีการเปิดฝากระจกตา แผลจะเล็กลงกว่าตัว femto LASIK เนี่ยประมาณ ห้า เท่า คือแผลจะอยู่ประมาณสัก สองถึงสี่ มิลเล็กๆเอ่ย โดยที่เราจะยิงเลเซอร์อยู่ในเนื้อกระจกตา แล้วเราก็หยิบชั้นกระจกตาเล็กๆ ซึ่งเขาเรียกว่าเป็น lenticule นะคะ เป็นชั้นกระจกตาบางๆเนี่ยหยิบออกมาผ่านแผลเล็กจิ๋วๆเลย เพราะฉะนั้นข้อดีของวิธีนี้ก็คือแผลเล็กตาแห้งก็จะน้อยกว่า กระจกตาก็จะแข็งแรงมากกว่า ปัญหาเรื่องแสงกระจายกลางคืนเนี่ยน้อยลง แต่ว่าข้อจำกัดของ ReLEx SMILE เนี่ยก็คือมันสามารถรักษาแค่สายตาสั้น และสายตาเอียงเท่านั้น ส่วนถ้าเกิดว่าในกรณีที่เราไม่สามารถทำผ่าตัดที่กระจกตาได้อย่างเช่นกลุ่มบางคนที่มีค่าสายตาเยอะมากๆ อย่างสั้นเป็นพันสั้นเยอะๆมากๆ แล้วกระจกตาไม่พอที่จะให้เรายิงเลเซอร์ทั้ง สาม วิธีที่ผ่านมา เราก็จะใช้วิธีที่เรียกว่าการใส่เลนส์เสริม ไอ ซี แอล โดยที่เลนส์เสริมเนี่ยจะเข้าไปอยู่ในบริเวณที่อยู่หน้าเลนส์ธรรมชาติของเราแต่อยู่หลังม่านตาของเรานะคะ ซึ่งก็เป็นวิธีการแก้ไขรักษาสายตาสั้น สายตาเอียงได้ในระดับที่สูงมากๆ ก่อนจะทำเลสิกเนี่ยเราต้องแน่ใจก่อนว่าค่าสายตาเราคงที่ก็จะมีอายุประมาณเกิน ยี่สิบ ถึงประมาณ ห้าสิบ ปี แล้วก็ไม่มีโรคประจำตัวที่เป็นข้อห้าม เช่นโรคที่มีการอักเสบในร่างกายอย่างเช่นกลุ่มโรครูมาตอยด์หรือว่ามีโรคทางจิตเวชบางอย่างที่เรายังต้องกินยาอยู่ แต่ว่าถ้าเราเป็นเบาหวานเป็นความดันแล้วคุมได้ดีเนี่ยสามารถทำผ่าตัดได้นะคะ ไม่มีปัญหา ข้อห้ามที่เป็นโรคทางตา ก็จะมีถ้าเรามีต้อกระจกแล้วเนี่ยก็คือไม่ควรทำเลสิกแล้ว ถ้าเกิดว่ามีโรคต้อหินรุนแรง มีโรคจอประสาทตาเสื่อมรุนแรง หรือว่ามีตาแห้งชนิดรุนแรง อันนี้ก็ห้ามทำ